สวัสดีครับผมทนายเดชาตอนนี้อยู่ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับผมได้รับข่าวเชิงลึกมามีอยู่สองข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องการเข้าค้นบ้านบิ๊กโจ๊กหรือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติงานนี้ไม่ธรรมดาครับนะ คู่แข่งเกี่ยวกับการท้าชิงผบตรเนี่ยก็น่าเชื่อว่าอยู่เบื้องหลังแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงไม่ต้องบอกว่าเป็นใครก็พี่น้องประชาชนคิดเอาเองนะครับเพราะการชิงผบตรนี่มันเอากันหนักครับ รายงานข่าวที่ผมได้ทราบมานะครับว่าหลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับยี่สิบเจ็ดกันอ่ายี่สิบเจ็ดที่จะถึงเนี้ย อ่าพอเลือกผบเรียบร้อยแล้วนะรองผบตรคนที่อกหักและมีอาวุโสนะครับท่านไปเดานะครับใครที่มีอาวุโสนะฮะ คนนั้นเนี่ยได้ว่าจ้างทนายความร่างคำฟ้องเสร็จสิ้นแล้วถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้เป็นผบตรเขาจะฟ้องกตรทั้งหมดนะครับที่ไปยกมือให้กับรองผบตรที่อาวุโสน้อยที่ศาลอาญาทุจริตกลางนะครับเท่าที่ผมทราบรายงานมาและก็เห็นคำฟ้องแล้วส่วนอีกคดีหนึ่งเขาก็จ้างทนายฟ้องเตรียมฟ้องนายกรัฐมนตรีและกตรเป็นจำเลยร่วมกันนะครับนะที่ศาลปกครองอีกหนึ่งคดีเพราะว่าที่ผ่านมานั้น นะรองผบตรคนไหนที่อกหักเขาก็ นะครับเขาเรียกอะไรเขาก็สามารถฟ้องแล้วก็สามารถกลับมาดำรงตำแหน่งได้นะครับใครที่ที่อกหักเนี่ยโยกย้ายไม่เป็นธรรมเนี่ยศาลปกครองก็สั่งกลับมาได้ ก็ดูกันต่อไปนะครับส่วนอีกคดีหนึ่งผมได้รับแจ้งจากศิระเจนจาคะ เนี่ยเพื่อนผมเนี่ยแจ้งว่าทีมกฎหมายของศิระนะครับก็จะไปดำเนินคดีกับบิ๊กโจ๊กที่สภ.เมืองอ่าสภ.เมืองชลบุรีนะครับ นะครับเกี่ยวกับเรื่องไปดำเนินการกับอดีต ผู้การชลบุรีคนหนึ่งนะครับในเวลาช่วงบ่ายนะครับนะและยังมีอีกหลายคดีนะครับระหว่างบิ๊กโจ๊กกับ คู่กรณีทั้งหลายนะครับทั้งเป็นตำรวจทั้งเอกชนนะก็ฟ้องกันอุตลุกครับทั้งคดีหมิ่นประมาทดูหมิ่น นะส่วนการออกหมายค้นบ้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะชอบหรือไม่ชอบก็ต้องไปตรวจสอบนะครับว่ามีพยานหลักฐานอะไรเชื่อมโยงไปที่บ้านของบิ๊กโจ๊กหรือไม่ถ้าไม่มีมันก็จะเป็นการนะปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบแต่ถ้ามีก็ถือว่าเป็นการขั้นตอนกระบวนการในการออกหมายค้นคดีมีมูลและเกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊กอันนั้นก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรเชื่อมโยงกับบิ๊กโจ๊กแต่ไปกลั่นแกล้ง ใช้กระบวนการในการออกหมายจับและไปออกหมายค้นและไปค้นบ้านเขาอันนั้นก็มาตราหนึ่งห้าเจ็ดติดตามกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ